สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันเช่นเคยสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม หกห้า นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรคัด อ่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ขออภัย สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดนะคะ สูตรเม็ดเดียว สองตัวบนล่างเด่นวิ่งรูดนะคะ สามตัวตรงโต๊ะนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวก็จะมีเด่นวิ่งรูดนะคะ แล้วก็สามตัวตรงโต๊ะก็จะมีอ่าสามคู่นะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัวตรงนะคะ ตัวตรงโต๊ด แล้วก็กำลังวันก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ กำลังวันก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ กำลังวันก็จะอ่ามีแค่สี่ตัวนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม หกห้า นะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เพื่อได้เป็นกำลังแรงใจให้แอดนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ ยี่สิบห้า เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ ยี่สิบห้า สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดนะคะเด่นนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดเด่นศูนย์ วิ่งรูด สี่ กับเจ็ดนะคะ เด่นศูนย์ วิ่งรูดสี่กับเจ็ด เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์ศูนย์ก่อนเนาะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ เด่นศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ เด่นศูนย์ วิ่งรูดสี่กับเจ็ดนะคะ เน้นวิ่งรูดสี่กับเจ็ดนะคะ ใครสายรูดสายวิ่งนะคะ เน้นวิ่งรูดสี่กับเจ็ดนะคะ ใครจับสี่จับเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะคะ นะคะ เด่นเน้นนะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัวก็จะมีทั้งหมดสามหางนะคะ ศูนย์ สามสาม นะคะ ศูนย์ สามสาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ ศูนย์ สามสาม ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ดเนาะ กำลังวันนะคะ กำลังวันสี่ตัวนะคะ แอดจะลงให้แค่สี่ตัวนะคะ สูตรเม็ดเดียว แอดจะลงกำลังวันให้สี่ตัวนะคะ สี่ตัวก็จะมีศูนย์นะคะ มีสี่ มีสาม มีห้านะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สาม ห้า นะคะ ศูนย์ สี่ สาม ห้า กำลังวันนะคะ ศูนย์ สี่ สาม ห้า นะคะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม หกห้า หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่นศูนย์ วิ่งรูดสี่กับเจ็ด เด่นศูนย์ วิ่งรูดสี่กับเจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ สามตัวตรงโต๊ด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะ สำหรับกำลังวัน ศูนย์ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ กำลังวันเนาะ แนวทางวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เนี่ยสูตรเม็ดเดียวนะ โค้งสุดท้าย สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุด โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ